ขนส่งสมุยสนธิกำลังกวาดล้างรถป้ายดำรับปีใหม่หลังนักท่องเที่ยวร้องศูนย์ดำรงธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิชัยลิ้มภูวนนท์ หัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาอำเภอเกาะสมุย นำกำลังเจ้าหน้าที่ขนส่ง ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอเกาะสมุย ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบ่อผุด และกอรมนภาคสี่พื้นที่เกาะสมุย ลงพื้นที่ตรวจสอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยของรถโดยสารสาธารณะ บริเวณทางเข้าออกสนามบินสมุย และห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสมุย เพื่อยกระดับความปลอดภัย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ การลงพื้นที่ครั้งนี้สืบเนื่องมาจากมีนักท่องเที่ยวร้องเรียน ผ่านศูนย์ดำรงธรรมว่าถูกรถรับจ้างเอาเปรียบด้วยการเรียกเก็บค่าโดยสารแพงเกินจริง แท็กซี่มิเตอร์ปฏิเสธการใช้มิเตอร์ และมีพฤติกรรมแสดงกิริยาไม่สุภาพต่อผู้โดยสาร ซึ่งส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเกาะสมุย สามารถจับกุมเปรียบเทียบปรับผู้กระทำความผิดได้กว่า สี่สิบ ราย นายวิชัยลิ้มภูวนนท์ หัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาอำเภอเกาะสมุยกล่าวว่า การลงพื้นที่ตรวจสอบรถโดยสารสาธารณะบนเกาะสมุย มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อดูแลความเรียบร้อย และป้องกันการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาล เพื่อดูแลนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการรถสาธารณะ และกวดขันรถที่วิ่งผิดกฎหมาย โดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรมขนส่งทางบก และเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการเอาเปรียบผู้โดยสารและนักท่องเที่ยว รวมถึงสร้างความมั่นใจในความปลอดภัย ทั้งทางด้านทรัพย์สินและการเดินทางบนเกาะสมุย
ก็มาดูแลเรื่อง นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการรถสาธารณะนะครับ แล้วก็รถที่วิ่งผิดกฎหมาย โดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบก วันนี้ก็มาตรวจสอบตาม ช่วงเทศกาลเพื่อที่ป้องปรามไม่ให้ เอารัดเอาเปรียบผู้โดยสารนะครับ และนักท่องเที่ยวและใช้บริการที่ถูกต้องมีการคุ้มครองทั้ง ความปลอดภัยทางด้านทรัพย์สินและก็การเดินทาง บนเกาะสมุยครับ วันนี้ได้ตรวจสอบที่บริเวณหน้าเซ็นทรัล ก็มีประมาณ ยี่สิบ ราย แล้วก็ ทาง สนามบินก็มาตรวจสอบตามเรื่องร้องเรียนด้วยครับ ก็ เบื้องต้นมีรถป้ายดำ ให้บริการเยอะมาก ก็ ตอนนี้ก็ที่มาก็มาเรื่องร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมครับ ก็มีประมาณ ยี่สิบ กว่ารายแล้วครับ
ถ้าเกิดพบรถที่ไม่ถูกกฎหมายนี้นักท่องเที่ยวสามารถร้องเรียนผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
หนึ่งห้าแปดสี่ ครับ สามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เราจะดำเนินการ ให้หรือติดตามให้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการโดยสารครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย สุขภาพดีเริ่มต้นที่วัฒนแพทย์สมุย เรือเร็วลมพญา รวดเร็ว ปลอดภัย ใส่ใจทุกการเดินทาง โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ศูนย์จำหน่ายกระเบื้อง สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ตกแต่งบ้านครบวงจร บีชเมาน์เทนคลับขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช คาเฟ่ขนาดใหญ่ริมหุบเขาและชายทะเลขนอม ร้านหนานหยวน บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง สาขาเชิงมน สาขาเฉวง และสาขาละไม ร้านอาหารมิสสมุย วัตถุดิบสดใหม่ เพื่ออาหารอร่อยของคุณ คิดถึงอาหารอร่อย คิดถึงเรา มิสสมุย ฮักสมุย ร้านอาหารไทยท้องถิ่นและคลาสสิก กับบีชบาร์ที่เกาะสมุย